ปัจจุบันที่พักริมทางบนโครงข่ายทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองเปิดให้บริการบนมอเตอร์เวย์หมายเลขเจ็ดกรุงเทพบ้านฉาง ทั้งฝั่งขาเข้าและฝั่งขาออกดังนี้ครับ เริ่มจากจุดพักรถขนาดเล็กที่ลาดกระบัง จุดพักรถหนองรี ที่บริเวณด่านบ้านบึง จุดพักรถ Rest Stop มาบประชัน บริเวณทางแยกต่างระดับมาบประชันครับ และสถานที่บริการทางหลวงขนาดกลางที่บางปะกง มีสิ่งอำนวยความสะดวกและบริการต่างๆ ขณะนี้อยู่ระหว่างดำเนินการโครงการ ศูนย์บริการทางหลวง Service Center ศรีราชาครับ ที่จะเป็นที่พักริมทางขนาดใหญ่ ที่ตั้งอยู่บริเวณระหว่างทางแยกต่างระดับบางพระ และทางแยกต่างระดับหนองขาม ที่จะเป็นต้นแบบที่พักริมทางครบวงจรแห่งแรกของประเทศไทยอีกด้วยล่ะครับ
สนับสนุนโดยกองทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองกรมทางหลวง